อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบเลวีนิติบทที่สิบสี่มัทธิวบทที่ยี่สิบหกข้อที่ห้าสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้า ประจำวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ เรามาเริ่มกันที่เลวีนิติบทที่สิบสี่ครับ การชำระคนโรคเรื้อนและบ้านที่มีเชื้อเรื้อนพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าต่อไปนี้เป็นกฎเรื่องคนเป็นโรคเรื้อนในวันชำระตัวของเขาให้พาเขามาหาปุโรหิตและให้ปุโรหิตออกไปนอกค่ายให้ปุโรหิตตรวจถ้าผู้ป่วยหายจากโรคเรื้อนแล้วก็ให้ปุโรหิตบัญชา เขาให้นำนกที่สะอาดและมีชีวิตสองตัวไม้สนสีดา กับด้ายสีแดงและต้นหุสบสำหรับ ผู้จะรับการชำระมาให้ปุโรหิตบัญชา เขาให้ฆ่านกตัวหนึ่งบนน้ำสะอาดที่บรรจุในภาชนะดินให้ปุโรหิตเอานกตัวที่ยังมีชีวิตอยู่กับไม้สนสีดาด้ายสีแดงต้นหุสบจุ่มในเลือดของนกที่ถูกฆ่าบนน้ำสะอาดนั้น ให้ปุโรหิตประพรมคนที่จะรับการชำระจากโรคเรื้อนนั้นเจ็ดครั้งแล้วประกาศว่าเขาสะอาดให้ปล่อยนกตัวที่จะยังมีชีวิตอยู่นั้นออกไปในท้องทุ่ง ให้ผู้ที่รับการชำระนั้นซักเสื้อผ้าของตนโกนผมกับขนทั้งหมดเสียและอาบน้ำเขาก็จะสะอาดต่อจากนั้นก็ให้เขาเข้าค่ายได้แต่ให้นอนอยู่ที่นอกเต็นท์ของเขาเจ็ดวัน พอวันที่เจ็ดให้เขาโกนผมทั้งหมดจากศีรษะของเขาให้เขาโกนเคราและโกนขนคิ้วคือโกนให้หมดแล้วซักเสื้อผ้าและอาบน้ำสะอาดที่จะสะอาด และอาบน้ำแล้วเขาก็จะสะอาดในวันที่แปดให้เขาเอา ลูกแกะผู้สองตัวปราศจากตำหนิและลูกแกะมีอายุหนึ่งตัวหนึ่งปีตัวหนึ่งปราศจากตำหนิและแป้งอย่างดีเคล้าน้ำมันสามกิโลกรัมเป็นธัญบูชา กับน้ำมันหนึ่งในสามลิตรให้ปุโรหิตผู้ชำระ นำผู้รับการชำระสิ่งเหล่านี้เข้ามาเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ที่ประตูเต็นท์นัดพบ ให้ปุโรหิตนำลูก แกะผู้นั้นตัวหนึ่งไปถวายเป็นเครื่องบูชาชดใช้บาปพร้อมกับน้ำมันหนึ่งในสามลิตรนำโบกถวายเป็นเครื่องโบกถวายแด่พระยาเวห์ให้ปุโรหิตฆ่าลูกแกะนั้น ที่ซึ่งเขาฆ่าสัตว์ที่เป็นเครื่องลบล้างบาปและสัตว์ที่เป็นเครื่องบูชาบาปทั้งตัวในที่บริสุทธิ์ เพราะว่าเครื่องบูชาชดใช้บาปก็เหมือนเครื่องบูชาลบล้างบาปเป็นของที่ตกแก่ปุโรหิตเป็นของบริสุทธิ์ที่สุดปุโรหิตจะนำเลือดของเครื่องบูชาชดใช้บาปมาเจิมปลายหูข้างขวาของผู้รับชำระและเจิมน้ำ นิ้วหัวแม่มือขวาและนิ้วหัวแม่เท้าของ ขวาของเขาและปุโรหิตจะนำส่วนหนึ่งของน้ำหนึ่งในสามลิตรนั้นมาเทใส่ ฝ่ามือซ้ายของตนเองและปุโรหิตเอานิ้วมือขวาจิ้มน้ำมันซึ่งอยู่ในมือซ้ายประพรมน้ำมันด้วยนิ้วของตนเจ็ดครั้งเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ ส่วนหนึ่งของน้ำมันที่เหลืออยู่ในมือนั้นปุโรหิตจะเอามาเจิมที่ปลายหูข้างขวาของผู้รับการชำระและที่นิ้วหัวแม่มือขวากับนิ้วหัวแม่เท้าขวากับเลือดเครื่องบูชาชดใช้บาป และน้ำมันที่ยังหลงเหลืออยู่ในมือของปุโรหิตนั้นเขาจะเจิมศีรษะผู้รับการชำระและปุโรหิตจะลบมลทินของเขาเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ ปุโรหิตจะถวายเครื่องบูชาลบล้างบาปเพื่อลบมลทินของผู้รับการชำระให้ ให้พ้นจากมลทินของเขาภายหลังปุโรหิตจึงฆ่าสัตว์ที่เป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและปุโรหิตจะถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและธัญบูชาบนแท่นด้วยวิธีนี้ปุโรหิตจะลบมลทินของเขาและเขาก็จะสะอาด ถ้าผู้นั้นเป็นคนยากจนและไม่สามารถถวายได้ตามนั้นก็ให้เขานำลูกแกะผู้ตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาชดใช้บาปเพื่อโบกถวาย ลบมลทินของเขาและนำแป้งอย่างดีหนึ่งกิโลกรัมเขากับน้ำมันเป็นธัญบูชากับน้ำมันหนึ่งในสามลิตรพร้อมกับนกเขาสองตัวหรือนกพิราบสองตัวตามที่เขาสามารถหามาได้ ตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปและอีกตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวในวันที่แปดได้เขามานำให้แก่ปุโรหิตเพื่อการชำระของตนที่ประตูเต็นท์นัดพบ ถวายเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ปุโรหิตจะนำลูกแกะที่เป็นเครื่องบูชาชดใช้บาปและมันหนึ่งในสามลิตรนั้นมาและโบกถวายความเป็นเครื่องโบกถวายพระยาเวห์และปุโรหิตจะฆ่าลูกแกะที่เป็นเครื่องบูชาชดใช้บาปและปุโรหิตจะนำเลือดส่วนหนึ่งของเครื่องบูชาชดใช้บาปมาเจิมที่ปลายหูข้างขวาของผู้รับการชำระ และนิ้วที่หัวแม่มือขวากับนิ้วหัวแม่เท้าขวาของเขาแล้วปุโรหิตจะเทส่วนหนึ่งของน้ำมันใส่ฝ่ามือ ใส่ฝ่ามือซ้ายของตนและปุโรหิตจะเอาน้ำมันที่อยู่ในมือซ้ายนั้นประพรมด้วยมือขวาเจ็ดครั้งเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์และปุโรหิตจะนำน้ำมันที่อยู่ในมือเจิมปลายหูข้างขวาของผู้รับการชำระและหัวแม่มือขวา กับหัวแม่เท้าขวาของเขาตรงที่เจิมด้วยเลือดเครื่องบูชาเลือดของเครื่องบูชาชดใช้บาปน้ำมันที่เหลืออยู่ในมือของผู้ปุโรหิตนั้นจะเจิม จะเจิมศีรษะของผู้รับการชำระเพื่อลบมลทินของ เขาเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์และเขาจะถวายนกเขาหรือนกพิราบตามที่เขาสามารถหามาได้ ถวายนกตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปนกอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวพร้อมกับธัญบูชาและปุโรหิตจะลบมลทินของผู้รับการชำระเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์นี่เป็นกฎสำหรับผู้ที่เป็นโรคเรื้อน ที่ไม่สามารถถวายเครื่องบูชาตามปกติเพื่อการชำระของตนได้พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสและอาโรนว่าเมื่อเจ้าเข้าไปในแผ่นดินคานาอัน ซึ่งเราให้เป็นแก่เจ้าเป็นกรรมสิทธิ์นั้นและเจ้าจะใส่เชื้อเรื้อนแถว เข้าที่บ้านหลังหนึ่งหลังใดในแผ่นดินที่เจ้าถือกรรมสิทธิ์นั้นให้ผู้ที่ถือกรรมสิทธิ์ของบ้านนั้น มาบอกแก่ปุโรหิตว่าข้าพเจ้าเห็นเชื้ออะไรอย่างหนึ่งที่เกิดในบ้านของข้าพเจ้าแล้วปุโรหิตจะบัญชาให้เขาคน และให้ เขาคนเขาขนของออก ของออกจากบ้านให้หมด ให้เขาขนของออกจากบ้านให้หมดก่อนที่ปุโรหิตจะไปตรวจเชื้อเกรงว่าของทุกอย่างที่อยู่ในบ้านนั้นจะถูกประกาศว่ามลทินต่อจากนั้นปุโรหิตจะส่งไปตรวจ ดูบ้านและปุโรหิตจะตรวจดูเชื้อและถ้าเชื้อนั้นอยู่ที่ผนังเป็นรอยสีเขียวแดงและปรากฏลึกกว่าผิวหนังปุโรหิตจะออกจากบ้านไปอยู่ที่ประตูบ้านและปิดบ้านเสียเจ็ดวันพอถึงวันที่เจ็ดปุโรหิตจะกลับมาตรวจดูอีกถ้าเชื้อนั้นลามไปในผนังบ้านปุโรหิตก็จะบัญชาให้เอาก้อนหินที่ติดเชื้อนั้นออกเสียนำไปโยนทิ้งในที่เป็นมลทินภายนอกเมือง และสั่งให้ขูดข้าง ในบ้านทั่วๆไปผงปูนที่ขูดมานั้นให้นำไปทิ้งเสียในที่เป็นมลทินภายนอกเมืองแล้วให้หาหินก้อนอื่นมาแทนหินก้อนที่นำออกไปและเอาปูนอื่นมาโบกผนังบ้านนั้น ถ้าหลังจากเขาเอาหินออกขูดบ้านและโบกปูนใหม่แล้วยังเกิดขึ้นเชื้อยังเกิดเชื้อขึ้นในบ้านนั้นอีกปุโรหิตจะไปตรวจดู หากเขาเห็นว่าเชื้อยังลามไปบ้านอีกเชื้อนั้นเป็นเชื้อเรื้อนอย่างร้ายแรงบ้านนั้นก็เป็นมลทินให้เขาพังบ้านนั้นลงส่วนหินไม้ปูนและปูนที่ทำบ้านนั้นให้ให้ขนไปทิ้งเสียในบ้านที่เป็นมลทินภายนอกเมือง ยิ่งกว่านั้นอีกผู้ใดที่เข้าไปใน ขณะที่บ้านเปิดอยู่ปิดอยู่ผู้นั้นจะเป็นมลทินจนถึงเวลาเย็นผู้ที่นอนลงในบ้านนั้นต้องซักเสื้อผ้าของเขาและผู้ที่รับประทานในบ้านนั้นต้องซักเสื้อผ้าของเขาด้วยแต่ถ้าปุโรหิตมาตรวจและเห็นว่าเมื่อโบก ปูนใหม่แล้วเชื้อนั้นไม่ได้ลามไปในบ้านปุโรหิตจะประกาศว่าบ้านนั้นจะสะอาด เพราะไม่มีเชื้อและเชื้อจะชำระบ้านนั้น และเพื่อจะชำระบ้านนั้นให้เขานำนกสองตัวไม้สนสีดาด้ายสีแดง และต้นหุบ ศพมาให้ฆ่านกตัวหนึ่งบนน้ำสะอาดในภาชนะดินเอาไม้สนสีดาต้นหุบศพและด้ายสีแดงพร้อมกับนกตัวที่ยังมีชีวิตอยู่จุ่มลงในเลือดของนก ที่ถูกฆ่าบนน้ำสะอาดนั้นแล้วประพรมบ้านนั้นเจ็ดครั้ง โดยวิธีนี้เขาจะได้ชำระบ้านด้วยเลือดนกด้วยน้ำสะอาดและด้า ด้วยนกที่มีชีวิตด้วยไม้สนสีดาต้นหุบศพและด้ายสีแดง ให้เขาปล่อยนกที่มีชีวิตออกจากเมืองไปยังท้องทุ่งโดยวิธีนี้แหละเขาจะได้ลบมลทินของบ้านและบ้านนั้นก็สะอาดนี่เป็นกฎ เกี่ยวกับโรคเรื้อนผื่นคันเชื้อเรื้อนในเครื่องแต่งกายหรือในบ้านอาการที่บวมหรือแผลผุพองหรือที่ด่างเพื่อจะแสดงว่าเมื่อไหร่จึงเรียกว่ามลทินเมื่อไหร่เรียกว่าสะอาดนี่เป็นกฎว่าด้วยโรคเรื้อน อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบมัทธิวบทที่ยี่สิบหกข้อที่ห้าสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้า คนหนึ่งที่อยู่กับพระเยซูก็ยื่นมือออกจากชักดาบฟันหูบ่าวของมหาปุโรหิตขาด พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่าเอาดาบของท่านใส่ฝักเสียเพราะว่าพวกที่ใช้ดาบจะต้องพินาศเพราะดาบท่านคิดว่าเราจะทูลขอพระบิดาของเราไม่ได้หรือและพระองค์ก็จะประทานทูตสวรรค์ให้เรามากกว่าสิบสองกองพลในทันทีแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นข้า ข้อพระคำที่จะเป็นต้องจำเป็นอย่างนี้จะสำเร็จได้อย่างไรในเวลานั้นพระเยซูตรัสกับกลุ่มชนว่า ท่านทั้งหลายเห็นเราเป็นโจรหรือถึงได้ถือดาบถือตะบองมาจับเราเรานั่งสั่งสอนในเวรพระวิหารทุกวันท่านก็ไม่ได้จับเราแต่ทั้งหมดนี้ที่เกิดขึ้นเพื่อให้สำเร็จความที่ผู้เผยพระวจนะเขียนไว้แล้วสาวกทั้งหมดก็ละทิ้งพระองค์และพากันหนีไป พระเยซูอยู่ต่อหน้าสภายิวพวกคนที่จับพระเยซูก็พาพระองค์ไปถึงบ้านคาฟะคายาฟาสมหาปุโรหิตซึ่งเป็นที่บรรดาธรรมาจารย์และพวกผู้ใหญ่ประชุมกันอยู่ แต่เปโตรตามพระองค์ไปทางห่างจนถึงลานบ้านของมหาปุโรหิตและเข้าไปนั่งข้างในลานบ้านกับบรรดาคนรับใช้เพื่อคอยดูว่าเรื่องจะจบลงอย่างไรพวกหัวหน้าปุโรหิตกับสมาชิกสภายิวทั้งหมดก็หาพยานเท็จมาปรักปรำพระเยซูเพื่อจะประหารพระองค์เสียแต่ถึงแม้มีพยานเท็จหลายคนให้การก็ยังหาหลักฐานไม่ได้ในที่สุดมีสองคนมาให้การว่าคนนี้กล่าวว่าเขาสามารถทำลายพระวิหารของพระเจ้าและสร้างขึ้นใหม่ภายในสามวันมหาปุโรหิตจึงลุกขึ้น ถามพระองค์ว่าเจ้าจะไม่แก้ตัวในข้อหาที่พวกเขาเป็นพยานกล่าวหาเจ้าหรือแต่เยซูทรงนิ่งอยู่ท่านมหาปุโรหิตจึงกล่าวว่าเราให้เจ้าสาบานโดยอ้างพระเจ้าผู้ทรงชนพระชนอยู่ให้บอกเราว่าเจ้าเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าหรือไม่พระเยซูตรัสตอบว่าท่านได้พูดแล้วแต่เราจะบอกท่านทั้งหลายด้วยว่าตั้งแต่นี้ไปพวกท่านจะเป็นบุตรมนุษย์ประทับข้างขวาของผู้ทรงฤทธิ์ เดชและเสด็จบนเมฆแห่งฟ้าสวรรค์และมหาปุโรหิตก็ฉีกเสื้อของตนกล่าวว่าเขาพูดหมิ่นประมาทพระเจ้าเราจะต้องการพยานอะไรอีกท่านก็ได้ยินเขาพูดหมิ่นประมาทพระเจ้าแล้วพวกท่านคิดอย่างไรพวกเขาตอบว่าเขาสมควรตายแล้วพวกเขาก็ถ่มน้ำลายรดพระพักตร์และทุบตีพระองค์บางคนก็ตบพระองค์แล้วกล่าวว่าพระคริสต์จงทำนายให้เรารู้สิว่าใครตีเจ้า เปโตรปฏิเสธพระเยซูเปโตรนั่งอยู่นอกนอกตึกที่ลานบ้านมีสาวใช้ คนหนึ่งมาพูดเขาว่าเจ้าอยู่กับเยซู ชาวกาลิลีด้วยแต่เปโตรปฏิเสธต่อหน้า คนทั้งหมดว่าเจ้าพูดนั้น นั้นข้าไม่รู้เรื่องเมื่อเปโตรออกไปที่ประตูบ้านสาวใช้อีกคนหนึ่งเห็นเขาจึงบอกว่า คนทั้งหลายที่อยู่ที่นั่นว่าคนนี้เคยอยู่กับ เยซูชาวนาซาเรตเปโตรจึงปฏิเสธอีกทั้งสาบานด้วยว่าข้าไม่รู้จักคนนั้น อีกสักครู่หนึ่งคนทั้งหลายที่ยืนอยู่ใกล้ๆนั้นก็มาพูดกับเปโตรว่าเจ้าเป็นคนหนึ่งในพวกนั้นแน่ๆเพราะว่าสำเนียงของเจ้าส่อตัวเองเปโตรก็สบถสาบาน ข้าไม่รู้จักคนนั้น ทันใดนั้นไก่ก็ขันเปโตรจึงระลึกถึงคำที่พระเยซูตรัสไว้ว่าก่อนไก่ขันท่านจะปฏิเสธเราสามครั้งและเปโตรก็ออกไปข้างนอกร้องไห้เป็นทุกข์อย่างมาก จบการอ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบประจำวันที่สิบสามกุมภาพันธ์อาเมน